ณ จุฑารัตน์ภรรยาโชครถแห่ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงความสัมพันธ์ที่ทำเอาแฟนคลับตกอกตกใจกับชีวิตรักของทั้งคู่ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่าอย่าโพสต์เหมือนมึงถูกกระทำทั้งที่มึงเป็นคนทำร้ายกูมึงล้มเหลวเรื่องครอบครัวมาไม่รู้กี่ครั้งเพราะความไม่รู้จักพอกูไม่เคยคิดจะพูดอะไรทั้งที่กูร้องไห้ตลอดห้าวันที่ผ่านมาอย่ามาพูดว่ากูทิ้งยามลำบากกูหาเลี้ยงมึงได้สบายเพราะกูเก่งมึงหรือเปล่าที่ทำร้ายกูไม่เลิกขอโทษแล้วก็กลับมาทำอีกกี่ครั้งที่กูขอร้องกี่ครั้งที่กูอดทนคงมีแค่หมาเท่านั้นที่ซื่อสัตย์กับเจ้าของอย่าทำให้ตัวเองดูน่าสงสารกูทุ่มเททั้งชีวิตเอาตัวเองออกมารับแทนทุกอย่างแต่สิ่งที่กูได้รับคือการหักหลังนอกใจใครที่รับช่วงต่อไปก็ระวังด้วยกูพูดแค่นี้พอจบต่อมาโชครถแห่ได้ออกมาโพสต์ข้อความยอมรับผิดระบุว่าขอโทษนะครับคุณแม่ชนนสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นก็อาจจะดื้อไปบ้างทำผิดพลาดไปบ้างแต่วันนี้เขาสำนึกผิดแล้วจริงๆเขาคงเดินต่อไปไม่ได้ถ้าไม่มีเธอกับลูกกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นกันเหมือนเดิมนะแฮชแท็กต่อไปจะไม่ทำให้เธอเสียใจและผิดหวังอีกแล้วแฮชแท็กรักแม่ชนนที่สุด